โฆษณา ร้าน ที เอ็น ที Shop บริการเติม Robux rate หก และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ใน map Demon Slayer เอ้ย ไม่ใช่ Demon Tower Defense Simulator นะครับ อยู่ดีลืมชื่อเกมนะเออซึ่งวันนี้นะครับเราจะเขาเรียกว่าไง มาจัด tier นะครับ หรือมาอธิบาย tier ของที่ทางเกมเขาจัดไว้ให้นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะขึ้นภาพให้เลย แป๊บแปมอ่าเอฟเฟกใส่เองฮะด้วยปากนะครับผมอ่ะซึ่งก็จะเห็นนะว่ามี S A B บวก B C แล้วก็ F นะครับ และข้างล่างสุดคือ Support นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาอธิบายจากข้างล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนใหม่นะฮะก็คือเราจะอธิบายตรง Support แล้วก็ขึ้นไประดับ S ซึ่งหลังจาก B บวกลงไปเราขอไม่อธิบายแล้วกัน แค่ตรงข้างบนเนี่ย มันก็เยอะมากพอแล้วนะครับ เดี๋ยวมีตัวไหนที่เราอยากจะแนะนำเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายเสริมให้นั่นเองนะครับ อ่ะโอเค อย่างแรกนะครับจะเห็นคำว่า support เนี่ยครับฮะ support ในภายในเกมนี้นะครับ เขาน่าจะเขาน่าจะหมายถึงตัวละครที่ไม่ทำ damage กับ unit เนาะ อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ ที่ทางทางเดียวก็น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวบางตัวเนี่ยพี่ก็คิดว่ามันเป็น support พอสมควรเหมือนกันแต่มันทำ damage นะอ่ะแต่พวกเนี้ยมันน่าจะไม่ทำ damage นะครับเขาเลยจัดอยู่ในโหมด support นะครับ ซึ่งมันก็มีหลายตัวละครมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเปิดหน้านี้ ก็จะมีตัวฮิวเลือดนะครับ ตัวฮิวเลือดเนี่ยก็จะเป็นรูปบวกอย่างเงี้ยเนี่ยคือตัวละครฮิวเลือดนะครับ ตัวละครฮิวเลือดนะครับ มันก็มีหลากหลายมากมาย มีเนซึโกะมีด็อกเตอร์ มีเอ่อชื่ออะไรนะ ลืมชื่อละ ชื่ออะไรวะ โทเอ่อหาก่อนตัวละครกันอ๋อทามาโยะอ่าทามาโยะนะครับ พี่ก็แนะนำนะครับทามาโยะเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เราแนะนำนะครับ ก็คือ สอง ดาวทามาโยะสองดาว ตัวเนี้ยเป็นตัวฮิวเลือดที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าไปเทียบกับพวกเนซึโกะหรือตัวด็อกเตอร์ระดับ สอง ดาวทามาโยะเป็นตัวทางเลือกที่ดีทางหนึ่งนะครับอ่าโอเคทามาโยะเนี่ยก็จะมีฮิวเลือดอยู่ที่ up max เลยนะก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับต่อ สี่ วิ และทามาโยะเนี่ยวางได้ทั้งหมด สี่ ตัวนั่นเองนะครับซึ่งมันอาจจะรกช่องไปหน่อยนะครับในการวาง ซึ่งเราจะรู้กันอยู่แล้วเนาะเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะวางได้ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับทามาโยะซัดไป สี่ ช่องแล้วนะครับ ตัวอื่นจะวางยังไงเนาะเออเราก็ต้องคิดกันด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวละครอย่างเช่นมูซันอ่าวาง หนึ่ง ตัว หรือตัวละครที่มันวางได้แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยเช่นมูซันหลายๆช่องใช่ไหมอ่าทามาโยะก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่เราสามารถเอาลงไปเล่นได้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นแบบพวกหมอนะครับด็อกเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ ตัวละครตัวเนี้ยแนะนำก็คือ สาม ดาวเท่านั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้พี่ไม่แนะนำนะครับผมอ่าตัวเนี้ยสามดาวก็จะเห็นนะครับว่ามันฮิวเลือด หกสิบ ต่อ หก วินะครับ แต่ด็อกเตอร์ตัวเนี้ยจะวางได้แค่ สาม ตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกับทามาโยะตรงที่ไอตัวนั้นมันวางได้ สี่ อันนี้วางได้ สาม แต่การฮิวเลือดตัวเนี้ยก็จะดีกว่านะครับ เรื่องราคาตัวนี้จะแพงกว่านะครับอ่าถ้าจะเห็นนะจะจบที่ สองพัน นะครับทามาโยะสองดาวเนี่ยก็จะจบที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม ก็ถ้าเป็นแบบ god ในการฮิวเลือดแนะนำเลยครับ ตัวนี้ สาม ดาวนี่นะครับอ่าซึ่งมันก็จะมีเนซึโกะอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันฮิวดีก็จริงเหอะแต่ เอ่อส่วนตัวคิดว่า มันมันก็ ไม่รู้สิ มันเป็นทางเลือกอ่ะเออสำหรับพี่ พี่เห็นมันฮิวห้าสิบเลยว่ะแต่หลังจากสองดาวขึ้นไปมันก็มันก็อารมณ์คล้ายๆตัวเนี้ยสองดาวครับ เออ มันก็คล้ายๆกันอ่ะ ไม่ได้ต่างกันมากมายนะ พี่ก็เลยคิดว่าเลือกสามดาวไปเลย แล้วก็เลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือทามาโยครับ ที่มันใช้เงินน้อยๆหน่อยแล้ววางได้หลายๆตัวอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับเป็นเรื่องตัวละครให้เงินนะครับ รูปเงินตัวนี้ภายในเกมมีแค่ตัวละครเดียวนะครับ ก็คือป้าแก่ๆคนนี้แหละ ก็จะมี หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาวนะครับ ซึ่งแต่ละดาวเนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนเงินในการวางไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าซึ่งถ้าเป็น หนึ่ง ดาวเนี่ยเปิดมาเนี่ยเขาก็สามารถวางได้เลยในราคาศูนย์บาท สอง ดาวเนี่ยก็จะใช้เงิน เจ็ดสิบห้า บาทตอนวางนะครับ และ สาม ดาวครับก็จะเปิดที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผม ซึ่งการให้เงินของทั้ง สาม ตัวเนี้ยก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะเออซึ่ง สาม ดาวเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือเขาจะให้ ทีละ เอ่อ แปด บาทนะครับ ส่วน สอง ดาวเนี่ยจะให้ทีละ สี่ บาทนะครับ ส่วน หนึ่ง ดาวเนี่ยจะเริ่มให้ทีละ สอง บาทนั่นเองนะครับ ซึ่ง นั่นแหละมันคือความแตกต่างกันที่ตรงนั้นครับ แต่ สาม ดาวเนี่ยจะวางได้ สาม ตัว ส่วน สอง ดาวกับหนึ่ง ดาวเนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะวางได้กี่กี่ตัว แต่ สอง ดาวเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดคือ สี่ นะครับ ส่วน หนึ่ง ดาวเนี่ยไม่ สี่ ก็ ห้า นะ ซึ่งมันเปลืองช่องมากๆเลยนะครับ พี่ก็เลยแนะนำว่าให้ทำสามดาว เพราะเงินต้นเกมเรามีอยู่แล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบเราลองเสียแป๊บเดียวครับ เด้งทีละ แปด บาทแป๊บเดียวก็ได้เงินคืนแล้วนะครับ แค่หลักร้อยนะครับผม อ่ะโอเค อันนี้เราก็ขอจบเรื่องเอ่อฮิวเลือดกับตัวละครที่ให้เงินนะครับ มันจะมีเอ่อ ของเจ้า ตัวเนี้ยที่เป็น สาม ดาวนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย ที่ไม่มีอยู่ในตัวนะครับ เพราะ เพราะว่าเออมันไม่ได้ใช้ครับ อืม ไอ ทาทามาโยะสามดาวพี่ไม่ได้ใช้ พี่ก็เลยทำการ ฟิวชั่นย่อยแดกไปแล้วครับ ประมาณนี้เนาะ เห็นรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวละคร ซี ซี ครับ เหมือนแบบ ทำการ stun ฝ่ายตรงข้าม ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามฝ่าย unit นะครับเออทำให้มันหยุดนะครับแค่นั้นนะครับมันก็เหมือน skill ที่แบบหยุดเฉยๆครับมันเลยเป็นอะไรที่แบบไม่ได้อยู่ในสายตาพี่พอสมควรนะแต่ไม่รู้ว่าหลายคนใช้ไหมแต่ส่วนตัวพี่ไม่ได้ใช้นะครับอ่ะต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องตัวละครที่ทำ damage กันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าข้างบนเนี่ยก็จะมีอาคาสะนะครับผม เอ่ออะไรวะชื่ออะไรวะโคคุชิโบนะครับอ่า ไอตัวนี้ตัวสุดท้ายเอ่อ เอ็นมุอ่าเอ็นมุแล้วก็มูซันนะครับต้องบอกก่อนนะว่าชื่อตัวละครพี่อาจจะแบบพูดช้านิดนึงนะครับเพราะดีพี่ต้องนึกนะเพราะว่า พวกอสูรพี่จำแทบไม่ได้เลยครับว่ามีชื่ออะไรมั่งเพราะมันแบบมาไม่ได้เยอะนะครับในอนิเมะเออมันก็มีแค่ถูกพูดถึงพูดอะไรแค่นี้แล้วมันก็ไม่ได้พูดชื่อด้วยส่วนใหญ่ก็จะพูดแบบไอ้ข้างนู่นข้างนี่ข้างนั่นเออพี่ก็เลยไม่รู้ครับเพราะพี่ดูแค่อนิเมะยังไม่ได้อ่านมังงะนะครับก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเรื่องตัวละครนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะมาอธิบายทั้งสี่ตัวนี้ข้างบนก่อนนะครับซึ่งมูซันเนี่ยเราคงไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะเรารีวิวไปให้ดูแล้วนะครับถ้าใครอยากดูก็ไปดูย้อนไปดูคลิปได้นะครับอ่ะตัวแรกนะครับก็จะคืออาคาสะนะครับผมอาคาสะนะครับเป็นตัวละครที่ทำ damage เร็วครับอ่ะก็คือตีฮิตเดียวหมดเลย skill ตีธรรมดาเป็นฮิตเดียวหมดนะครับแต่ตีเร็วครับอ่ะถ้าจะเห็นนะครับว่า up max เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด เลยนะแต่วางไปต้นเกมเนี่ยก็คือ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็จะมี skill นะครับที่ cooldown สี่เอ้ยสองวินะครับผมซึ่ง skill เนี่ยของเขาข้างล่างเนี่ยครับจะเห็นนะว่า damage สามสิบทำไมมันเบาจังแต่เขาทำถึงห้าฮิตเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็คือเอาห้าคูณสามสิบไปครับประมาณนั้นนะครับผมก็คือเหมือนตีสองครั้ง อารมณ์คล้ายๆ ตี เอ โอ อี ไหมก็เกือบนะครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ย ตัวละครเขาจะออกมาทีละเป็นชุดชุดละสามตัวห้าตัวประมาณนี้นะครับมันก็เป็นอะไรที่อาคาสะยืนตัวเดียวสามารถโซโล่ได้แบบสบายมากๆนะครับอ่าแต่อาจหลังๆอาจจะแบบ unit เยอะๆอากาศะจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าเราอัพไปหลายๆขั้นเขาก็สามารถเคลียร์ unit ได้ค่อนข้างดีตีเดียวดีพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าอาคาสะนะครับแต่ข้อเสียของเขาก็คือเลือดมันน้อยไปหน่อยนะครับผมก็คือเลือดสอง สองพันห้าร้อยถามว่าน้อยมากไหมก็อยู่ในระดับที่ขั้นสูงอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อเทียบในระดับ S ด้วยกันตัวละครอาคาสะอาจจะร่วงลงไปนะครับผมอ่า ต่อมานะครับผม เอ่ออ่ะตัวนี้ โกคุชิโบนะครับตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละครคิดเดี่ยวที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมนะครับ ในเกมนะครับในเกมตอนนี้นะซึ่งจะเห็นนะครับว่า damage เปิดมาเนี่ยมันตีแรงกับอาคาสะนะครับอ่ะเห็นไหมเออแต่ในการตีของเขาเนี่ย cooldown ในการตีเขาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับอาคาสะแต่ skill เขาเนี่ย หนึ่งพัน damage นะครับสิบวิ cooldown นานครับแต่ทำ damage มหาศาลนั่นเองนะครับซึ่ง มันเหมือนเอาไว้ตีพวกบอสมากกว่าและเป็นตัวละครแท้งด้วยนะครับคือจะเห็นนะครับว่าเลือดในการอัพขั้นแต่ละขั้นของเขาเนี่ย จะโดดพอสมควรนะก็คืออาคาสะเนี่ยอัพมาขั้นสองเนี่ยเลือดแค่แปดร้อยเองครับแต่นี่ก็โดดมาที หนึ่งพัน เลยนะครับอ่ะ อัพขั้นต่อมาเนี่ยอาคาสะ หนึ่งพันห้าร้อย ครับอ่ะอันนี้ก็โดดขึ้นมา พันเจ็ด ครับ ราคาสุดท้ายคือ สามพัน อาคาสะมันจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับ เมื่อเทียบกันสองตัวเนี้ยก็เอ่อทาง เอ่อโคคุชิโบเนี่ยจะเก่งกว่านะครับ เรื่องดำเรื่อง damage ก็เก่งกว่านะครับ เลือดก็เก่งกว่า แต่ในการตีของเขาอาจจะช้านิดนึงกว่าเขาจะตีได้กว่าเขาจะไอ้นี่ไอ้นั่นได้นะครับ มันค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ แต่ถามว่า ถ้าเราเล่นแบบเป็น wave เยอะๆ wave นานๆ หรือว่ามีตัว damage ที่ดีอยู่แล้วยืนหลังเขานะครับ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครแท้งตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผม พี่จะเอาตัวละครตัวนี้เป็นตัวแท้งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือ N เอ่อ เอ็นมุใช่ไหมไอตัวนี้พี่ไม่ค่อย เอ่อพี่เคยเห็นตอนในอนิเมะอยู่แต่พี่ไม่รู้ชื่อเขาไง เออเออตัวละครอยู่ไหนวะเอ็นมุอ่ะเดี๋ยวเราต้องกดขอบนี่อ่ะเจอแล้วนะครับเอ็นมุนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มันออกเชิง support พอสมควร จะบอกว่าเชิง support ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำ damage นั่นเองนะครับ ซึ่งเอ็นมูเนี่ยเขาจะมี skill ของเขานะครับ ซึ่ง skill ของเขาเนี่ย เป็นการทำให้ฝ่ายตรงข้ามหลับครับผม ซึ่งพี่ไม่ค่อยเข้าใจ skill ไอ ของเขาสักเท่าไหร่นะ เรื่องการตีเนี่ยมันเป็นหมู่หรือว่ามันเดี่ยวกันแน่นะครับ แต่เวลาตีเนี่ยก็คือจะมีการหลับครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเหมือนติด stun หนึ่งถึง สองถึงสามวิมั้งถ้าพี่จำไม่ผิด เป็นตัวละครหนึ่งที่แบบเออควรควรออกมาเล่นนะเออพี่คิดว่ามันค่อนข้างดีครับ แบบเวลาสมมติเราเจอบอสใช่ไหมเลือดเป็นหมื่นใช่ไหมตีดอกละห้าหกร้อยหรือพันหนึ่งอย่างเงี้ยเอ็นมูเนี่ยจะกดตัวละครตัวนั้น หยุดให้มันยืนนิ่งนะครับเออสมมุติถ้าใครเคยเล่นโหมดรถไฟนะครับเออโหมดนู่นนะ เนี่ยโหมดรถไฟเนี่ยนะครับจะรู้นะครับว่าเอ็นมูเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือจะมาหยุดไม่ให้บอสเอ่อตีตีป้อมเรานะครับ เขาจะเป็นแบบตัว stun เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ต้องจัดวางดีๆนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครแค่สามดาว damage มันอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่มันสามารถวางได้สามตัวนะครับผม ก็คือมันจะวน loop ในการ stun ของเขาอะสองวิ คือเขาจะ cooldown ในการตีเนี่ยก็อยู่ห้าวิใช่ไหมถ้าเราวางสามตัววางดีๆเนี่ยก็คือเหมือน stun เรื่อยๆเลยนะครับ เรียงไปเป็นไทม์ไลน์แบบเรื่อยๆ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 จน unit ตัวนั้นอะตายนะครับ เออก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่แนะนำตัวหนึ่ง แต่ถ้ายังไม่มีนะครับ ก็เอาตัวอื่นมาเล่นแทนได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ เอาไว้แบบเหมือนแบบพวกคนระดับสูงอ่ะเขาไปไปแบบลงดันนะครับ ที่มีบอสเก่งๆ หรือ Infinity Mode ไกลๆ แล้วแบบเราเจอบอสแล้วเราไม่ไหวนะครับเอ็นมูเลยเป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ติดทีมนั่นเอง ต่อมานะครับมูซันเราไม่ต้องพูดอะไรมากครับ มันคือ The Best นะครับ ทั้ง stun ทั้ง damage เอ โอ อี นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแท้งก็ได้นะครับ เป็นตัว damage ก็ได้นะครับ เป็นตัว stun ก็ได้นะครับ ซึ่งมันครบเครื่องที่สุด เหลืออย่างเดียวครับฮิวเลือด ถ้าตัวนี้มีฮิวเลือดในตัวนะครับ พี่คิดว่าในเกมนี้ก็ทุกคนก็คงจะใส่มูชัน มูซัน มูซันห้าช่อง หรือไม่ก็หกช่องนะครับ แล้วก็ เอาป้า เอาป้าเพิ่มเงินไปแค่นั้นนะครับอืมแต่มูซันเนี่ยวางได้แค่หนึ่งตัวนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับระดับ S นะครับต่อมาครับเรามาพูดถึงระดับต่อไปกันหน่อยดีกว่านะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นระดับ A ระดับ A เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเอ่อสองตัวนะครับเอาง่ายๆเซนิสึกับเอ่อชื่ออะไรวะตัวเนี้ยไอตัวกอง อืมชื่อเคียวเคียวไก่อ่ะอันนี้พี่อ่านเอานะครับเคียวเคียวไก่เคียวไก่เออนั่นแหละ ตัวกองตัวนี้ครับเป็นตัวละคร แอล อี ในระดับสามดาว สี่ดาว น่าจะดีที่สุดแหละนะครับถ้าไม่ไปเอาไป เฟี้ยวกับโมซันเนี่ยตัวนี้คือ แอล อี ตัวหนึ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับอ่ะหรืออาจจะมีรองลงมาก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไรนะฮะน่าจะเป็นไอตัวแมงมุม ใช่ลุยหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ทำไมหน้ามันเบลอๆนี่นี่พี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะยิงปลาครับมันจะเป็นเป็น แอล อี เหมือนกันแต่เป็น แอล อี stun นะครับซึ่งไอตัวเนี้ยนะครับมันก็ไอเคียวไกเนี่ยมันจะวางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับเป็น แอล อี นะครับเน้น skill นะเพราะว่าตีธรรมดาของเขาเนี่ยมันไม่ได้พิเศษพิส่งอะไรมากมายนะครับแทงไม่ได้นะครับตัวเนี้ยต้องวางให้มุมดีๆเนี่ยมันจะ แอล อี ดี พอสมควร แอล อี ของเขาเนี่ย stun ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มือใหม่ควรมีนะครับอ่า ประมาณนี้ละกันนะครับต่อมานะครับเซนิสึนะครับเซนิสึปัจจุบันเนี่ย ก็ ถามว่าโหดไหมก็ใช้ได้อยู่ครับก็ตีเป็น แอล อี นะครับ อืมเดี๋ยวนี้มันเป็นพี่ไม่รู้อ่ะมันโดน buff โดน nerf บ่อยอ่ะพี่ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจกับเรื่องตัวละครเขานะครับคือน่ายังตียังตีชิ่งชิ่งอยู่เออจะเรียกว่า แอล อี ไม่ได้มันเหมือนแบบทำหลายฮิตอยู่นะครับ อืมกับตัวละคร damage ก็ไม่ได้มหาศาลอะไรมากมายนะครับก็จะประมาณนี้เนาะเออก็ถามว่าดีไหมก็เอามาเล่นได้นะครับเออเป็นตัว damage สักสองตัวนะครับแล้วก็หาตัวแทงไปยืนไว้นะครับให้ให้เขาไม่เออสองช่องสองช่องไม่ได้สองตัวมันจะวางได้สามตัวนะครับก็วางเยอะๆเลยนะครับอืม สามหรือสองวะอันนี้พี่จำไม่ได้เหมือนกันเพราะส่วนตัวไม่ได้ใช้เซนิสึนะครับแล้วก็ไม่ค่อยชอบหน้ามันอยู่แล้วด้วยนะครับผม อ่ะต่อมานะครับก็เปิดช่องต่อไปนะครับอ่ะโอเค ก็เอ่อเป็น เรนโกคุส่วนตัวพี่ยังไม่มีนะครับตัวเนี้ยเขาจัดมาเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะตีตีแรงนะครับอืมตีแรง เอ วี ไหมอันนี้พี่ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะ อืม ส่วนเรื่อง ความสามารถพี่ไม่ค่อยแน่ใจเพราะพี่ยังไม่มีนะครับสำหรับเจ้าเรนโกคุแต่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวละครเอ่อ ยาฮาบะอ่ะตัวนี้ไอตัวที่มันเป็นรูปหอกข้างๆเรนโกคุเนี่ยตัวเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเอาไว้สำหรับมือใหม่มาเล่นนะครับดีพอสมควรเหมือนกันตัวนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนการตีไกลๆอ่ะโยนหอกนะครับ cooldown cooldown เขาก็ skill ของเขาเนี่ยก็จะประมาณสิบวินะครับเขาจะทำ damage ต่อเรื่อยๆเขาตีไกลนะอารมณ์เหมือนแบบพวกมีฮอกในออสตาเออตีไกลๆทำ damage อยู่ไกลๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับเราก็ไม่ต้องเอาตัวเขาไปแลก damage เนาะ มันเป็นตัวที่ตีไกลต่อเรื่อยๆนะครับอ่าตัวไหนหลุดมาประมาณนี้ละกันนะครับอ่าสำหรับเอ่อจัดทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็มีอยู่ไม่กี่ตัวพี่ที่พี่แนะนำนะครับเพราะว่า มันมันก็มีแค่นี้ส่วนตัวที่เหลือ ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับ แต่มันเก่งไหม เมื่อเทียบกับตัวที่เขาจัดอันดับมา พวกนั้นไม่ติดอันดับเลยนะครับ ยิ่งเสาหลักเนี่ยเล่นได้อยู่แค่เรนโกคุตัวเดียวครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยแทบจะจับไม่ได้เลยนะ เออ เพราะว่ามัน damage ดูดิ ดู damage มันดิ มันตูดมากเลย ในราคาที่แบบ สามพัน กว่าบาทเนี่ยนะสี่ดาว แต่คือนายทำ damage ได้เบลอมาก skill อะไรเงี้ย คือแบบเออมันดูเหมือนจะดีนะครับ แต่มันถ้ามันฮิตเดี่ยว เอ แอล อี ในเนี่ยดู เอ แอล อี damage ร้อยสิบ cooldown สิบสี่วิ คือคืออะไรอะ <laughs> คือคือคือแกทำอะไรอยู่อะแกจะ nerf พวกนี้เป็นขยะไปเลยนะฮะเออประมาณนี้อารมณ์ค่อนข้างเกมนี้ค่อนข้างอวยอสูรนะครับ ถ้าใครเล่นก็เออก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมอสูรเกมนี้เก่งนะครับ เก่งนะเก่งหนานะครับ ก็ รอในอนาคตนะครับว่าจะถูก buff ถูก nerf อะไรประมาณไหนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำตัวละครแบบสั้นๆเนาะเออวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปแล้ว bye ครับผม